ก้อยขมยั่วๆจ้า สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับรายการไอซ์ซี่กินยั่วจ้า สำหรับคลิปนี้ไอซ์ก็สิพาพี่พาน้องมากินก้อยขมยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะ คิดอยากมาจ้า ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง แต่สำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่เบิ่งอยู่ ไอซ์ก็บ่แนะนำให้ไปกินตามเด้อจ้า ให้เบิ่งเพื่อความบันเทิง เบิ่งเพื่อความเจริญอาหารซื่อๆจ้า สำหรับตัวไอซ์ ไอซ์ก็อาจจะบ่ได้กินแบบหลายปานใด เพราะว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างที่บ่ถนัดค่ะ แต่ก็คิดอยากเนาะพี่น้องค่ะ สำหรับก้อยขมของไอซ์ในมื้อนี้ ไอซ์ก็สิมากินกับผักสดต่างๆ มาเป็นสวนเลยค่ะ แบบจุกๆเนาะ แล้วก็สิมีข้าวเหนียวจ้า โอเคค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยจ้า ขมอำลำแซ่บแซ่บ คุยนี่ ใส่หอมแขก ตับพร้อม กินข้าวเหนียวก่อน เดี๋ยวเขาสิน้อยใจ เนื้อใหม่ๆตอนตี 5 ไหมจ้าพี่น้องคะ เข้ากันแท้เด้กับต้นหอม หมากแลดิ ข้าวเหนียวกับเนื้อเหนียว เหนียวสมซื่อ ตับ มะระขี้นก กินก้อยนี่คิดพ้อก้อยงานแต่ง แซ่บแซ่บ ไปงานแต่งเขาเจ้า เขาเจ้าสิห่อให้ นำบ้านนอกเนาะ ลาบงัวลาบหมู มะเขือม่วง คุยเอาตับ เฮ็ดเองไหมพี่น้องคะ แซ่บๆ เนื้อใหม่ๆมันหวาน ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบแล้วก็บ่กินเนื้อ อ้ายก็กินบ่ได้หลายปานใดดอกจ้า กินบ่หายอยาก คำใหญ่ๆ คำใดยำบ่ขาดก็เตะเข้าโกเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตับ หวาน มะเขือพวง บักแข้ง มันแก่ ใส่ตับมาแบบหลาย แซ่บ เป็นจั่งใดจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้มักกันบ่ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์แหน่เด้อจ้า และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์ สำหรับคลิปนี้ไอซ์ไปละจ้า บ๊ายบาย